พ่อตาสถานบ้านช่องหมองเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง หมองเที่ยวบ่ทันเห็นเด้ครับ ผมย่างตรวจสอบไปเบิ่งล่ะ นี่ครับผม มีตัวแท้ครับกันยังสิ หูเพิ่นอยู่ไสล่ะอยู่ทางไหนพุ่นล่ะครับ ใบตาลบังอยู่พุ่นล่ะ เดี๋ยวที่มันนี่บ่ครับพี่น้องโอ้ยนี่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 คาดว่า คาดว่าเด้ มันที่วางมาจากหูนั่นนั่นนั่นหูอยู่ปลายมือผม เมื่อก็สิลองขึ้นมานี่ครับ โอ้ยก็สิได้จัดนี่ตัวครับนี่นี่มองช่องแคบอยู่จังสิครับ สิได้จัดนี่ละหลังหนึ่งคาดว่า มองเที่ยวเพิ่นบ่หลายครับ นี่นี่นี่ เห็นอีกแล้วคาดว่าเพิ่นสิสวดออกมาทางนี้น้ำครับมองหนึ่ง นี่ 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 เพิ่นสิสวดออกมาแต่พี่ละ พี่พี่พี่เพิ่นสิสวดออกมาแต่พี่ มันก็สิมนเข้านี่ที่ละครับคิดว่าเด้นี่ ผ่านมองนี่ไปนี่ นี่ มือผมนี่ ต้นตาลสองต้น เดี๋ยวผมสิจัดนี่น้ำหลังหนึ่งครับผม ยังบ่ยังก็เอาบ่วงถามเพิ่นรวดพี่น้อง <laughs> คันดวงประจวบเหมาะกันก็สิได้กินตัวเนาะพี่น้องดวงเฮาหมานดวงเพิ่นช่วย มันก็สิมาแล่นต่ำบ่วงเฮาตัว เอาจัดไปครับพี่น้องจัดไป นำหม่องว่านี่แหละครับพี่น้องจักหลัง <laughs> นี่ครับผมใส่รัดกันไว้เลยกับหลังผมใส่มาวังหันนี่ จนเป็นทางออกไปพุ่นกับทางมาพี่แหละครับ เอาเรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อย ได้รุ่นครับ แต่ว่าทางเพิ่นบ่หลายครับพี่น้องทางเพิ่นบ่หลาย ทางเป็นบ่มีนะ <laughs> โอ้ยจักสิไปใส่จังไหนดอกผมเบิ่งขวยเพิ่นเอารวด จังสิมีโตแท้ครับ แต่ว่าจักสิมาถือกบ่มันได้แซงใส่บ่หลายหลังนะครับผมอย่างนั้นก็สิวางห้าหกหลังนี่แหละครับ เอากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่าแหละครับผมคลิปนี้ก็มาหาหางหนูคือเก่าครับผมนี่แหละตามที่เห็นนี่แหละครับพี่น้อง เป็นหมายพ้นกกตาลกกใดเพิ่นครับ หมายน้าเข่าหมูนี่แหละครับพี่น้องมันถึงเป็นพ้นเอาผมก็สิเลาะหาใส่ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้ย เมื่อยแอแล้วเหียแตกสะสะพี่น้อง แดดแห้งครับครับผม เอาสรุปแล้วผมหาใส่เพิ่มได้สามไม้ครับพี่น้อง เป็นได้ใส่สามหมองสามไม้ครับผมเป็นไม้พ้นกกตาลเบิดเลยครับบาทนี่ทั้งสามไม้ครับ เอาที่เป็นจังไหนมือแรงก็จังมาลุ้นมาชมน้ำกันครับพี่น้องว่าเพื่อนผมผู้ใส่นี่ผมก็ว่าได้ลุ้นแท้ครับพี่น้องได้ลุ้นแท้แท้ๆล่ะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งหมายแรกเลยครับผม หมายที่ผมเป็น ใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งล่ะครับหมายที่เห็นขวยใหญ่ๆงามๆครับผม นี่ผมก็ใส่เดาไปซื่อๆเด้ครับพี่น้อง <laughs> จักเป็นทางเพิ่นบ่บุผมเห็นเป็นห่วงมาจังซี่หั่นนะ <laughs> นี่ครับผมก็บ่มีหยังดอกคุณมีแต่ขี้เข็บน้อย นี่ก็คือกันครับผมผมใส่ไว้คู่กันสองหลังเอ้าหลังนี่คือเป็นต่ำๆลง เดี๋ยวสิได้ปรับใหม่ครับ บ่วงต่ำโพดหลังนี่ ใส่ไว้จักหลังดอกครับพี่น้อง ประมาณเจ็ดแปดหลังนี่แหละครับ อืมมองผมว่าเพิ่นที่สอดออกไปจากกันขวยเพิ่นก็บ่มีหยังดอกครับ บ่วงผมก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ บ่มีแนวมาซูนเลยครับพี่น้อง อีกหลังหนึ่ง ผมก็ใส่ไว้นี่แหละครับมองว่าเพิ่นพากกต้นตาลน้อยไป <laughs> ก็บ่มีหยังครับผมยังอยู่ดีปกติดีคือเก่าบ่วงผมก็ได้ หมายสองนี่ก็เป็นหมาย ต้นตาลโพ้นตาลคือเก่านั่นแหละครับพี่น้อง แต่ว่าเท่าที่เลี้ยวลงมาแล้วก็คือมิดอยู่บุล่ะครับ <coughs> โอ้ย มิดครับมิดมิดมิดแห้ง บ่วงผมเทไว้หันหลังหนึ่ง มันเป็นทางขึ้นมาจากโน้นตาลนั่นแหละครับว่าหัน ก็สวดลงมาหา ป่าเขาครับอยู่นี่ นี่หลังนี่ก็บ่มีหยังครับผม หมายสามกับเป็นหมายพ้นตาลนี่คือเก่าครับพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันครับว่าสิมีแต้มบ่ <laughs> เอาหลังนี่เป็น บ่วงลั่นไปอยู่ครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจังสิมาปรับไหม จักหยังดอกมาทุนมาต่ำเพิ่น โอ้ยพาพี่พาน้องไปเบิ่งอยู่บ่น้อหลัง เป็นบ่วงลั่นไปซื่อๆครับนั่นครับผมหลังนั้นก็ได้ บ่มีหยังครับ สองหลังอยู่นี่ก็เป็นตะถึกตะถึกพี่น้อง ก็หังว่ามีหยังครับผม นี่มันสวดขึ้นมาแต่นี่แหละมันสวดอันใต้กาบตาลมา นี่มานี่ โอ้ยก็ลั่นไปซื่อๆครับเอ้าปรับแผนสู่มือเช้าครับบ่เที่ยเพิ่นมาตำให้ แล้วมั่งจังบักสังครับพี่น้องสามไม้ ค่ำคืนนี้ครับผมบ่ทำงานจักหมายเลยครับบ่มีแต้มหยังจักตัวบ่มาใกล้มาซูนมาพานหยังทั้งสิ้นเลยครับพี่น้องโอ้ คักคักบาดนี่กินแห้วครับกินแห้วจังทารุ่นทาชมมือเช้าครับพี่น้องว่าสิเป็นจังไหนสิมีแต้มมีตัวบ้านนะครับ โอ้ อุกอังเอาเนาในมโนเลยบาดพี่น้องอย่างนั้นก็ได้จักแต้มก็ยังไข่เนาะครับเนาะ ว่าเป็นแซ่บก็อีหยังพุ่นแล้ว
โอ้ย
ใส่หนังน้ำอยู่บ่
ใส่จักหน่อยแล้ว
เฮ้ยสิไปจักไงหยัง คักคักคัก
เออ
อีพ่อเพิ่นมาหาเก็บผักขี้เหล็กว่าครับมายามหนูหรอมาพ่อเพิ่นใบอีหยังเลยพ่อนี่
เออ ใบติ้วหาได้
ใบติ้ว
แกงปลาเออปลาคออยู่เฮียนก็มีเด้
โอ้ ปลาควาบ่เห็นบ่อยากบ่บัดนี่
เออปลา
กินเบียร์แล้ว
เออ
ปลานั่นกินเบียร์แล้วว่าเปิดแล้วจังว่าได้มาหาเก็บผักขี้เหล็กนี่แหละติเอ้ย
โอ้ยเบียร์ปะ เออ แต่ว่า ปลาไหลนี่หาหายากปลาไหลที่นี่
ปลาไหลบ่ทันได้เห็นบ่
อืม
โอ
คนยังยอ้มเลย
โอ้
ไปใส่หวานกับปลาโดตัวนึงก็ซ้ำผีผู้ตัว
ใส่อิหยังล่ะใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดเออเบ็ด
ถือปลาโด
อืม
ใส่อยู่กุดบ่
เออ
โอ้
พอไงไปอันเสียบขาเดียว
แน่นอนเถอะบาดนี่คักคักคักโอ้เพิ่นเป็นเซียนเนี่ยครับนี่นี่พ่อผู้นี้เพิ่นเป็นเซียนหาอยู่หากินครับนี่
วัด เบ็ดยาวสายาพอไงแบะ
ฉายาแบะเบ็ดยาวเบ็ดนี่เว้าเพื่อนเบ็ดเพิ่นนี่บ่คันพี่น้องเห็นนี่บ่
เออ ประเทศไทย สามเมตร
สามเมตรว่าท่านว่าแม่นหางบังไฟนั่นล่ะไปเนาะเออ ว่าแม่นหางบังไฟล่ะเห็นอันแบกเบ็ดนี่อย่าเข้าใจว่าเพิ่นสิไปจูดบังไฟเพิ่นสิไปใส่เบ็ดเออ
เออ แม่นี่เหลียง
ฉายาแบะเบ็ดยาวนี่ <laughs> เออคักคักคัก เอามาลุ้นมาชมกันต่อครับพี่น้องเช้านี้ก็ได้จักสิเป็นจังไหน หลังจากที่เมื่อคืนนี่กินเหี่ยวครับบ่คือค้างคักขนาดเลยทั้งสามหมายครับผม เอาไปลุ้นไปชมครับเช้านี้สิมีโตบ่ได้แต้มหนึ่งสองแต้มก็ยังไข่เนาะครับน้องพี่น้อง เอ้ยสิเป็นจังได อ๋อมีแนวมาพานอยู่ด้วยครับพี่น้อง เก็บกู้ไปน้ำรวดครับมีแนวมาพานอยู่ครับนี่นี่เฮ็ดบ่วงเบ็ดไปแนวนี่ โอ้ยนี่บ่แนวเพิ่นมาพานพี่น้อง ผมเหลียวเห็นล่ะ แม่นเอียงบ่นี่ หนูทองขาวสมบ่ครับหรือเอียง นี่ นี่ครับพี่น้องเพิ่นมาเกยตื้นอยู่นี่ไว้เกยอากาศเลย นี่ลอยขึ้นมาถึงที่เลย <laughs> นี่ครับผมห้อยเป็นมดมาจ่อพร้อมตัวนี้มดเอียงบ่แม่นหนูทองขาวหรือหนูหยังบ่ครับพี่น้อง คนแดงๆเนี่ยครับ นี่แหละนี่แหละ เฮ้ยหนูทองขาวครับ เป็นหนูทองขาวก็คือ บักหำปวงครับรุ่นหนูทองขาวบักหำปวงพุ่นหำเพิ่นเฮ้ย นี่สมบัติขวยบ่แม่นนะ เดี๋ยวผมจังสิมาเอาพี่น้อง บ่แม่นดอกบ่แม่นตัวนี้ดอกขวยนั่น สองหลังอยู่นี่ก็สิเป็นจังไดแบบนี้พี่น้อง สองหลังอันมองว่านี่ นี่ กะบ่มีหยังหรอกครับบ่มีมาพานหยังเลย นั่นนั่นบ่มีมาพานเลย เก็บกู้เมื่อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจังสิเก็บพาพี่พาน้องยามไปก่อน โอ้หลังนี้คือคักแน่เห็นว่ามัน นี่มันบักหำปวงมันหันนี่บ่มาพานไปพี่น้อง นี่ครับผม เฮ็ดบ่วงผมขึ้นมาจังสีเลยนี่ เห็นบ่โอ้ย เอาสรุปแล้วบ่มีหยังครับพี่น้องบ่มีหยัง ไม้นี่ โอ้ยมีอยู่มีแต้มหนึ่งครับพี่น้องเป็นบักหำปวงนะครับ <laughs> คือเป็นตาจากหัวเลยเราพี่น้องนี่ครับผม ผลงานของเช้านี่ครับผม มีมาแล้วครับแต้มหนึ่งมีมาแล้ว ถือว่าหมานอยู่เด้อถือว่าหมานอยู่เด้อเอาเดี๋ยวไปรุ่นไปชมหมายสองกันต่อครับผมเป็นหนูทองขาวบักหำโป่งครับพี่น้อง หมายสองนี่ก็บ่มีหยังครับพี่น้องเก็บกู้มาแล้วคือกันครับโอ้ย มีไรครับครับว่ามันสิมีตัวเดียวนึงบ่พี่น้อง เอาเดี๋ยวไปเบิ่งหมายสามกันอีกครับผมอยู่ลมหมดแล้วครับ มิดอิงติ้งพี่น้องมิดอิงติ้งมามา เพิ่นบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็มาบ้านเฮา ไปหาเฮ็ดหม่องใหม่ เอ้ย แล้วล่ะล่ะพี่น้องอันแนวนี่ เงืดคักปานว่าบ่มีหนูมาเที่ยวเอาโลดพี่น้อง มิดอิ่มซิมอยู่วันนี้หลังใดก็ได้ครับผม <laughs> ไว้เฮ็ดหยังล่ะคันจังสิกูเมื่อไปหาใส่หม่องใหม่ครับ บ่คือมันก็ได้ เอ้ย ว่ามันสิมีตัวเดียวเท่านั้นบ่ครับพี่น้องมีบักหำปองนั่นบ่ครับ <laughs> คิดว่า เป็นนั้นเสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อยดีครับพี่น้องสำหรับการยามหนูของเช้านี้ครับผม นี่แหละครับพี่น้องผลงานบักหำปวงตัวเดียวครับ โอ้ยจังบักสังเลยบาทเช้านี่ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ก็จังพอแห้งแล้วเช้านี่ก็มาจังอีกครับนี่ คันที่ว่าหมานกับหมานอยู่ครับพี่น้องหมานอยู่ เพราะว่ามันได้แต้มได้ตัวอยู่นั่นนะครับผมโอ้ยเดี๋ยวไปเฮ็ดยังกินดีละบาทนี่เอาเอาเมื่อบ้านเมื่อซองน้ำซะก่อนเมื่อเทื่อได้เอาไปให้พ่อหน้าเพิ่นเฮ็ดกินครับพี่น้อง บ่หมานครับบ่หมานคลิปนี่โอ้ยผมก็จักสิเอาลงบ่ดอกคลิปนี่ก็ได้ <laughs> อยากอายพี่อยากอายน้องคักเด้บาทนี่ ตั้งแต่ห่างหนูมาก็ผมจะพ่อจังซี่ล่ะครับพี่น้อง โอ้ย เอาก็สิได้อำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องล่ะครับบาทนี่คันบ่เอาลงก็สิ บ่มีคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผมก็สิได้เอาลงนั่นล่ะครับ <laughs> คาดว่าเพราะว่าบ่มีคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ยังถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องได้บักคำปวงอยู่ <laughs> คันบ่ได้จักตัวก็จังสิบ่ได้เอาลงดอกฝากพี่ฝากน้องเบิ่งแงงให้นะเด้อครับอย่าเว้าอย่าว่าให้ผมเด้อ <laughs> ก็จักสิเว้าสิว่าจักได้มันได้จักซี่นะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมในการติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากหักแพงเบิ่งแงงคือเก่าล่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม เดี๋ยวจึงไปหาไม้แก้ตัวไหมครับพี่น้อง หนูว่าบ่นะ บ่ต้องเอา เอาอยู่บ่ เอาไปนั่นเอาไปลองหนังปิ้ง เอาที่ละ ตัวเดียวนี่ล่ะ